สวัสดีครับผมเสี่ยฟิว อะไหล่แต่งเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ก็มาแนะนำรถเนาะ ครับใครสนใจนะครับก็ มาดูพร้อมๆกันเลยเนาะครับ เราจะดูผ่านๆก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปครับจำไว้ครับจะแนะนำทีละคันเนาะ คันแรกเป็นเวฟ110ครับผม110i ครับ ลูก53ครับวาล์วเดิมครับผม ก็คือ ของก็ เบิกจะมีแค่พวกโช้คหลังครับท่อเคแมนขาหมกนะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์เบอร์หน้าเนาะ คันนี้จบอยู่ 12,900 บาทครับเล่มภาษีชุดพร้อมโอนนะครับผมมีเล่ม มีทะเบียนครบนะครับผมพร้อมชุดโอนนะครับ ส่วนคันนี้ครับเวฟ125 X หัวเถิกนะครับ S หัวเถิกนะ คันนี้ก็ ลูก54ครับผม วาล์วเดิมเหมือนกันนะครับ คันนี้จบอยู่ 22,900 บาทนะครับภาษี66นะพี่คันนี้ครับภาษี6ถ้าเกิดตอนนี้ผมดูเวลานะขายไม่กี่วันเองนะพี่นะ ขายไม่กี่วันนะครับใครสนใจก็สอบถามได้เลยครับผม ส่วนคันนี้ครับเป็น 125S หัวเถิกเหมือนกันครับ อันนี้ป้ายใหม่เกือบทั้งคันนะครับสีโคนพ่นนะครับ ก็ปลอกแฮนด์ครับเบิกครับชุดสีเบิกครับงาน ABS นะพี่นะโช้คหลังเบิกครับ ท่อเดิมครับผม ชุดล้อดุมเงาครับ ดุมของเรานะครับแต่ล้อเป็นมาจากรถนะครับผมล้อจะเป็น เกียร์ครับตัวปีเก่าอะครับล้อตัวนี้นะครับ สนใจครับสอบถามได้เลยครับกดติดตามผมไว้นะพี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแนะนำแต่ละคันแต่ละคันเลยครับผม หรือใครมาเหมาครับราคาคุยกันได้ครับผม ติดต่อครับ 0868336780 นะครับ หน้าร้านเราอยู่ระยองครับผมหน้าร้านเราอยู่ระยองเนาะใครสนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลยครับรับจัดหาอะไหล่แต่งอะไหล่แท้อะไหล่เทียมนะครับผมแล้วก็รับ ซ่อมบำรุงรถทั่วไปครับผม สนใจสอบถามได้ครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม